สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในแถบของตะวันออกกลางนำมาเสนอกันต่อเป็นประจำเกือบจะทุกวัน สำหรับ ประเด็นที่เราจะต้องมีการพูดถึงกันในวันนี้นะฮะก็ยังคง เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตะวันออกกลาง โดยเฉพาะกลุ่มนักรบที่ถูกมองว่าได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน ก็จะมีสามกลุ่มใหญ่ๆนะฮะก็คือกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ ทางใต้ของเลบานอนตอนนี้ในฝั่งของอิสราเอลก็กำลังเดินหน้าจัดการอยู่ครับเป็นประจำทุกวัน ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มทางใต้นั่นก็คือกลุ่มนักรบฮูตีในเยเมน กลุ่มนี้ก็มักจะถูกกองกำลังพันธมิตรของอิสราเอลโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศสอังกฤษนะครับก็ร่วมกันโจมตีโดยเฉพาะการเปิดปฏิบัติการทางอากาศ และกลุ่มที่สามครับก็จะเป็นกลุ่มนักรบที่ อาศัยอยู่ในรอยต่อระหว่างประเทศอิรัก และซีเรีย ก็คอยปฏิบัติการระยะไกลโดยการใช้โดรนหรือแม้แต่การ ยิงจรวดแบบไม่นำวิถี เข้ามาเล่นงานฐานทัพสหรัฐเป็นประจำหรือแม้แต่เข้ามาเล่นงานอิสราเอลก็มี แต่เรื่องที่เรามีการพูดถึงกันในวันนี้นะครับก็จะเน้นที่กลุ่มนักรบกลุ่มกลางนั่นก็คือกลุ่มนักรบฮูตีครับ ที่ยังคงอาละวาดครับ ปล่อยทั้งโดรนปล่อยทั้งขีปนาวุธ ก็บุกเข้าไปโจมตีเรือพาณิชย์ต่างๆแล้วก็ยังรวมถึงว่าพวกเรือรบของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับและเรือรบของพันธมิตรนะครับก็ตกเป็นเป้าการโจมตีที่มาจากกลุ่มนักรบฮูตี ทีนี้ในฝั่งของอเมริกาเนี่ยก็ถือว่าเดินหน้าเลยฮะอย่างจริงจังที่ต้องการจะเปิดปฏิบัติการสยบกลุ่มนักรบฮูตีกลุ่มนี้ให้ได้ครับ และก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับสำหรับการใช้งานของเครื่องบินขับไล่ล่องหนสเตล รุ่น เอฟ สามสิบห้า ซี เครื่องบินรุ่นนี้นะครับไม่ค่อยมีการปรากฏเป็นข่าวมากเท่าไหร่ เหมือนกับรุ่น A รุ่น B และก็รุ่น I สาเหตุก็เนื่องมาจากว่า เครื่องบินแบบ เอฟ สามสิบห้า ซี เนี่ยนะครับมันถูกประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบินเพียงไม่กี่ลำนะฮะ ที่กองทัพเรือสหรัฐเนี่ย ต่อออกมาสิ่งที่เราทราบได้ก็คือว่าเครื่องบินแบบ เอฟ สามสิบห้า ซี เนี่ยนะครับ ที่ประจำการอยู่บนเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหญ่ๆนะฮะเช่นเรือบรรทุกเครื่องบินอับราฮัมลินคอล์นเนี่ย สหรัฐได้ทำการส่งมาจากแปซิฟิกนะครับพุ่งตรงมายังพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ทางใต้ของเยเมน ก็ถูกส่งมาเพื่อปฏิบัติการทางทหารโดยตรงนะครับกับกลุ่มนักรบฮูตี มันก็เลยเป็นภาพปรากฏขึ้นมาว่า เอฟ สามสิบห้า ซี นะครับ กำลังจะบินขึ้นจาก ดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส อับราฮัมลินคอล์น แล้วก็มีการไปเปิดปฏิบัติการทางทหารโดยตรงต่อกลุ่มนักรบฮูตี โดยเรื่องราวดังกล่าวนั้นก็มาจากการเปิดเผยของกระทรวงกลาโหมสหรัฐนะครับก็ได้มีการออกมาพูดถึงว่าเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า ซี ของหน่วยงานกองทัพเรือครับแต่ว่าในช่วงต้นเนี่ยโฆษกเพนตากอนพูดผิดครับ โฆษกเพนตากอนก็พูดว่าเป็นของหน่วยงานนาวิกโยธินของสหรัฐนะครับจริงๆแล้วของหน่วยงานนาวิกโยธินสหรัฐเนี่ยมันต้องเป็น เอฟ สามสิบห้า บี ครับ แต่ว่าสังกัดกองทัพเรือมันก็ต้องเป็น เอฟ สามสิบห้า ซี กำลังบินขึ้นจากดาดฟ้าเรือ ยู เอส เอส อับราฮัมลินคอล์นก็เข้าร่วมปฏิบัติการล่าสุด เพื่อมาต่อต้านกลุ่มนักรบฮูตี ที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน ซึ่งทางด้านพลตรีแพทริกไรเดอร์ครับโฆษกเพนตากอนก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ครับในการแถลงข่าวประจำวัน ที่บอกว่ากองบัญชาการกลางในเขตของตะวันออกกลางหรือที่เราเรียกว่าเซนต์คอมเนี่ยนะครับได้ทำการโจมตีทางอากาศหลายครั้ง ตั้งแต่ในวันที่ เก้า จนถึงในวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาต่อคลังแสงของฮูตีหลายแห่ง โดยเฉพาะพื้นที่การยึดครองของกลุ่มนักรบฮูตี ที่มีถิ่นฐานอยู่ในเยเมน สถานที่จัดเก็บอาวุธดังกล่าวนั้นเรียกว่ามันมีการจัดเก็บทั้งอาวุธธรรมดา อาวุธขั้นสูงหลายประเภทครับ อาวุธเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ก็ได้รับการสนับสนุนที่มาจากอิหร่าน เพื่อใช้สำหรับการโจมตีเรือรบหรือแม้แต่เรือพลเรือน ยังรวมถึงเรือของสหรัฐอเมริกาแล้วก็เรือนานาชาติเนี่ยที่แล่นอยู่ในน่านน้ำสากล ในแถบของทะเลแดงแล้วก็ที่อ่าวเอเดนแต่ว่าการโจมตีสองวันที่ผ่านมานี้นะครับทางด้านโฆษกเพนตากอนเนี่ยก็บอกว่า ปฏิบัติการครั้งนั้นจะใช้ยุทโธปกรณ์ด้านการทหารจากสหรัฐอเมริกาทั้งหมดนะครับที่มาจากกองทัพอากาศสหรัฐและกองทัพเรือก็จะเน้นไปที่ เอฟ สามสิบห้า ซี เนี่ยนะครับถูกใช้งาน เป็นครั้งแรกครับ ก็มาบินปฏิบัติการร่วมรบกับเครื่องบินในรูปแบบอื่นๆ ที่ได้มีการถูกส่งเข้ามา ทีนี้ปฏิบัติการในวันนั้นนะครับนอกเหนือจากเครื่องบินแบบ เอฟ สามสิบห้า ซี แล้วครับก็จะมีเครื่องบินขับไล่รุ่น เอฟ เอ สิบแปด F Super Hornet แล้วก็จะมีเครื่องบินทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อี เอ สิบแปด จี Growler ครับ ก็บินมาจากดาดฟ้าเรือ ยู เอส เอส อับราฮัมลินคอล์น มีส่วนร่วมครับในการเปิดปฏิบัติการทางทหารต่อกลุ่มนักรบฮูตีนั่นเอง ส่วนทางด้านกองทัพอากาศก็ไม่ได้มีการนำเสนอรายละเอียดนะครับว่ามีการส่งเครื่องบินแบบไหนเข้ามา เปิดบริการตรงต่อกลุ่มนักรบฮูตี แต่สิ่งที่เรายังไม่ทราบก็คือว่า เครื่องบินแบบ เอฟ สามสิบห้า ซี นะครับในขณะที่ทำการบินปฏิบัติการต่อกลุ่มนักรบฮูตีเนี่ย มีการติดตั้งอาวุธอะไร เพราะว่าจากรูปภาพนะครับมันไม่ได้มีการติดตั้งอาวุธภายนอกลำตัว ก็แปลว่า เอฟ สามสิบห้า ซี นั้นบินในโหมดล่องหนครับโหมด stealth แล้วก็การติดตั้งอาวุธเนี่ยนะฮะก็คงติดตั้งภายในลำตัว ก็เลยยากที่จะคาดเดา แต่สิ่งที่เรารู้ได้ก็คือว่า อาวุธที่สามารถนำไปติดตั้ง ในลำตัวอากาศยานรุ่นนี้ได้ครับก็จะเป็นพวกระเบิดนำวิถีด้วยระบบ จี พี เอส ก็คือรุ่น เจ แดม มีตั้งแต่ขนาด หนึ่งพัน ปอนด์ สองพัน ปอนด์ หรืออาจจะเป็นระเบิดที่มีระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ครับรุ่น Paveway ก็มีขนาดตั้งแต่ ห้าร้อย ปอนด์ขึ้นไป แล้วก็ยังมีพวกระเบิดล่อนความแม่นยำสูงก็คือรุ่น เจ ซอ หรือที่เราเรียกว่า เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าสี่ ครับก็สามารถติดตั้งได้ยังรวมถึงว่า ติดตั้งมิสไซล์อากาศสู่อากาศครับพิสัยกลางรุ่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมแบรม แต่ปฏิบัติการในวันนั้นก็คงคิดว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยคงได้ใช้ฮะ ความสามารถของความเป็นสเตลท์นี่แหละ บินล่วงลึก เข้าไปยังใจกลางพื้นที่ของเยเมน แล้วก็คงทำการหย่อนระเบิดนะครับเข้าใส่ คลังแสงของฮูตีนะครับจนทำให้ก่อเกิดความเสียหายข่าวนี้ก็เรียกว่าเป็นข่าวครั้งแรกครับสำหรับการใช้งานเครื่องบินรบแบบ เอฟ สามสิบห้า ซี ในบทบาทที่มันชัดเจนขึ้นครับ หลังจากที่เมื่อประมาณปี สองพันสิบแปด ครับ ในช่วงเวลานั้นสหรัฐอเมริกาได้ทำการส่งเครื่องบินแบบ เอฟ สามสิบห้า บี นะครับ ก็สังกัดหน่วยงานนาวิกโยธิน ก็บุกเข้าไปโจมตีเป้าหมายในอัฟกานิสถาน แล้วก็ เอฟ สามสิบห้า เอ ครับบินปฏิบัติการครั้งแรกครับที่มาจากกองทัพอากาศสหรัฐต่อเป้าหมายในอิรัก ถัดมาครับก็จะเป็นหน้าที่ที่มาจาก เอฟ สามสิบห้า ไอ ที่มาจากกองทัพอากาศอิสราเอล ก็ร่วมเปิดปฏิบัติการครั้งแรกนะครับก็บุกเข้าไปโจมตีเหมือนกัน